น้ำนมเหลืองผง AL3 มีประโยชน์ต่อการย่อยอาหาร เพราะน้ำนมเหลืองมีคุณสมบัติช่วยซ่อมแซมเยื่อบุลำไส้ เพิ่มจุลินทรีย์ดีในลำไส้ เพิ่มการดูดซึมสารอาหาร และบรรเทาอาการอักเสบ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยที่อาจมีอาการเบื่ออาหาร หรือรู้สึกไม่สบายในทางเดินอาหาร อันเนื่องมาจากผลข้างเคียงของยา หรือจากการรับประทานอาหาร ดื่มน้ำนมเหลืองผง AL3 แก้วเล็กๆ ก่อนอาหารมื้อเช้า แค่วันละครั้ง นมน้ำเหลืองผง AL3 ผลิตภัณฑ์จากประเทศนิวซีแลนด์ ขนาดทดลองใช้ 300 บาท มีเก็บเงินปลายทาง มีจำหน่ายที่ร้านภูมิดีมีสุขอุบล เลขที่ 51 หมู่ที่ 8 ตำบลเมืองศรีไค อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โทร 084 125 0585 ระบบทางเดินอาหารดี สุขภาพโดยรวมของคุณจะดีขึ้นแน่นอน